มาดูกันที่ข่าวอุบัติเหตุข่าวนี้นะคะแม่ซิ่งเก๋งพาลูกน้อยวัย2 ปีไปซื้อของหักหลบรถไปชนเสาไฟฟ้าอาการสาหัสทั้งคู่ เมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมานะคะพันตำรวจเอกอนินท์ศรีสันพางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์เก๋งพุ่งชนอัดกับเสาไฟฟ้ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในที่บริเวณถนนสายบายพาสตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจึงได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจตำบลดอนตะโกแพทย์เวรโรงพยาบาลราชบุรีและเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในที่เกิดเหตุบริเวณขาเข้าเมืองราชบุรีเจ้าหน้าที่พบรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสหมายเลขทะเบียนดชดาสบฤษี2359 กรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้าพังยับเยินชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าข้างทางภายในพบผู้ที่รับบาดเจ็บจำนวน2รายเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำตัวผู้บาดเจ็บทั้ง2รายส่งโรงพยาบาลราชบุรีอาการสาหัสทั้งคู่นะคะทราบชื่อต่อมาคือนางทิพวรรณตั้งวรขจรอายุ35ปีและเด็กหญิงลลนาตั้งวรขจรอายุ2ปีสอบสวนเบื้องต้นนั้นทราบว่านางทิพวรรณซึ่งเป็นแม่ได้พาเด็กหญิงลลนาซึ่งเป็นบุตรสาวนั่งรถมาด้วยเพื่อที่จะไปซื้อของใช้ในตัวเมืองราชบุรีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุคาดว่าอาจจะมีรถออกมาจากซอยทำให้นางทิพวรรณหักหลบอย่างเร็วทำให้เสียหลักปีนขึ้นไปบนฟุตบาทก่อนจะพุ่งเข้าไปชนเสาไฟฟ้าจนทำให้ทั้งสองแม่ลูกได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าว
ไปไม่ติดแล้วติดปะก็เลยเอาแอมบู แอมบูเนี่ย ไม่ฟื้นนะลูกนะ แม่เป็นห่วงหนูนะลูก